ก็เหมือนที่ไปมากอะค่ะนัด8 โมงมา 11อะค่ะ
สวยนะ
สวยมาก
อุ้ยอันนี้สวย
สวยมากขนลุก
ต้องว่าไม่ได้นะคะ ถ้าไม่พร้อมก็มาทำวันหลังนะคะ รู้แล้วแถม20 ปีแล้ว
โอเค
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เริ่มนัดกี่โมงคะเริ่มดีกว่าวันนี้เริ่มนัดกี่โมงคะ
ก็เหมือนที่ไปมากอะค่ะนัด8 โมงมา 11อะค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาถ่าย ad Lejin กันนะคะ Lejin คือ cleansing balm ของเราซึ่งมันเลิศมันจึ้งมากนะคะ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศการถ่าย ad มาฝากกัน
ซึ่งเป็น in-house production ทำกันเอง
โดยวันนี้ makeup ก็คือ
ปลายมาก
บายที่เป็นช่างแต่งหน้า
มาถึงคนแรกค่ะ
เลิศ
เพราะว่าใกล้บ้านค่ะ
เพราะว่าฉันเป็นกระเทยไม่มีใครมาให้ฉันหรอก
อันนี้ลุคแรกค่ะ
ลุคที่หนึ่งเป็นลุคแบบไหนคะพี่แป้ง
ลุคแบบ unready get unready
เหมือนแบบตอนกลางคืนกลับมาจากงานกาล่า แล้วเราก็ต้องแบบมา unready สวยนะ
แต่ว่าเราจะล้างหน้าด้วยผงอันนี้เหรอ
ใช่
จะล้างหน้าเราไม่ควรมีจังหวะนี่ไง
เราแปะมันเราแปะให้มันดู
แต่หมายถึงว่าจังหวะเนี้ยไม่ควรมี
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
เพราะเรากำลังจะล้างหน้า
แต่ว่ามีได้นะเหมือนกลับมาจากงานอ่ะเธอ อ่ะไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกันงานเพิ่งเริ่มเอง
โอเค2 3
เพราะว่านี้มันเก่งๆไหมพี่ปายแบบ
เอาถ่ายก่อน
สวยมากนอนมาแล้ว14 ชั่วโมง
ตื่นเต้นไหมพี่แป้งกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
สนุกจังเลยอ่ะ
ได้ตบกันเหรอ
ที่ได้ตีกันคุณนึกว่าเล่น ROV
อ๋อแล้วก็บอกว่าของเราเหมาะกับเมืองร้อนกันละลาย
มันหมู
ลุกเดี๋ยวก่อนขอสั่งขี้มูกก่อน
ช็อตอันนี้คือช็อตที่คนอยากดู
อ๋อเหรอ
จมูกแดงหมดแล้วตอนนี้
ต้องว่าไม่ได้นะคะ
แล้วก็พูดว่าถ้าไม่พร้อมก็ค่อยมาทำงานวันหลังนะคะพูดกับพี่พลมาก เขาทำได้เขาคือนักแสดง1 2 3
ถ้าไม่พร้อมก็มาทำวันหลังนะคะ
อันนี้ซ้อมไป
รู้แล้วโพสมา 20 ปีแล้ว
พี่อย่าหัวเราะสิเอาจริงจังพี่จะทำให้งานไม่เดินแล้วเนี่ย เอาใหม่หนึ่ง
รู้แล้วนี่ถ่ายรูปมา 20 ปีแล้วไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
ไปถึงหน้า
รู้แล้วถ่าย20 ปีแล้ว
โอเค และนี่คือรูปที่ 20 ปีประสบการณ์ ได้แค่นี้เหรอคะ
สวยมากเลยนะ
เออ น้องอย่าแอบค่ะพี่ดูออก
ของขวัญของขวัญน้องทำได้เยอะกว่านี้ค่ะ
เออ
แล้วน้องเอามือบังชื่อแบรนด์มันไม่ถูก นี่มันถ่ายพรีเซนเตอร์
ถ่ายอีกไหม
เอออันนี้เหมือนสุดนะ
นี่ไงรู้ไหมจะทำให้เราขายได้
เออ อย่างนี้ชอบอย่างนี้ สื่อสารกับคนดูสื่อสารกับคนดูค่ะ
สื่อสารว่าอะไร
เออ come on baby
ซื้อหน่อยนะ
กำไรป้ายไฟกำไรป้ายไฟ อ่า
อุ้ยอันนี้สวย
สวยมากขนลุก
โอ้มามิ ทำไมอ่ะช่วงนี้เป็นอะไรคะเลอา มามีก็คิดถึงเลอา มามีมาทำงานเดี๋ยวมามีทำงานแล้วมามีกลับไปหาโอเค
พี่แป้งแล้วทำไมเราถึงทำ cleansing Lejin ค่ะ
เป็นคนชอบหน้าเนียน
เป็นคนชอบหน้าสะอาด แล้วก็เป็นคนที่ต้องแต่งหน้าค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำผลิตภัณฑ์ที่มันแบบ one stop service ก็คือแบบปกติแล้วมันจะต้อง milk แล้วมันก็จะต้องโฟมอะไรอย่างเงี้ยแป้งอยากได้อะไรที่มันแบบทำปุ๊บเสร็จปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเทรนด์ทุกวันนี้การใช้ทิชชู่เช็ดหน้าเนี่ยหรือกระดาษเปียกเช็ดหน้าหรือสำลีเช็ดหน้าเนี่ยมันทำให้เราเกิดริ้วรอย และยิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็จะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ริ้วรอยมันน้อยลง
แล้ว Lejin เนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไง
แตกต่างตรงที่มัน 4 in 1 ค่ะ 1 คือ cleansing 2 คือ whitening 3 คือ moisturizing 4 คือ acne ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ 1 กระปุกก็คือได้ไปเลย 4 ผลประโยชน์นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของแป้งด้วยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปกดตะกร้าในหน้า TikTok นะคะ
อ่ะอ้อนพี่เทพหน่อย
ใน YouTube ไม่มีเทพเลย
นั่นแหละมโนว่ามี
ทุกคนคะทุกคนคะช่วยไปกดตะกร้า Lejin ใน TikTok ให้หน่อยนะคะ เหมากันไปเลยคนละ 10 20 กระปุกไปเลยค่ะ
แล้วการถ่ายแบบวันนี้คือเป็นลุคยังไงบ้างคะพี่แป้ง
Korean look เพราะว่าส่วนผสมของเราเป็นไข่มุกนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ
แล้วไข่มุกนี่ช่วยอะไร
ช่วยผิวขาวใสสว่างสดใสเนียนเหมือนไข่มุก
ไข่มุกสีชมพูมันเหมือน
ไข่มุกสีชมพูมันก็
มีคอลลาเจน
มันมีอะไรบ้างพี่ปายว่ามาสิ
มีคอลลาเจน
ลุคที่ 3 ค่ะพี่แป้ง
อันนี้เขาบอกว่าลุคโรเซ่เราก็อยากจะรู้ว่ามันโรเซ่ยังไงหรอ
แต่เราคือโรซาน
โรซ่า
ตกใจสุด
เอาต้องถ่ายละพี่แม่ว่าเดี๋ยวชวนคุย จริง
แล้วปากมันก็ซีดไง มันก็เลยแบบว่า
ก็บอกเป็นลุกงูกัด
เป็นไงบ้างการถ่ายงานพี่แป้งวันนี้
วันนี้ดีมากเลยครับ พี่แป้งสวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่างหน้าช่างผมเป็นไงบ้างคะ วันนี้พี่แป้งเป็นไงบ้าง
วันนี้พี่แป้งสวยมาก เพราะว่าผิวดี product ดี
แล้วคุณปายล่ะคะ
ก็ง่ายๆค่ะวันนี้ เพราะว่าถ่ายแบบน้อยๆ เพราะต้อง save energy ชีเพราะรู้ว่า energy ชีจะมีแค่เวลานี้ถึงเวลานี้ก็ต้อง save ให้น้อง เพราะถ้ามันเลยดิวไปปุ๊บ มันจะไม่ได้หรอก
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราแบบล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่มัน clean แบบนี้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดู YouTube คลิปนี้อย่าลืมไปอุดหนุนแป้งนะใน TikTok นะคะ บ๊ายบาย